ครับสวัสดีครับ FC ทุกๆท่านนะครับ เข้าสู่กับช่องนิกกี้ Family channel ครับ มื้อนี้ครับ นิกกี้ได้มาไถนะครับให้นะครับ ที่คลิปก่อนนิกกี้ เป็นการปรับผานให้ FC ได้เบิ่งนะครับนิกกี้ก็ได้ไถเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้ FC ได้เบิ่งครับผลงานนะครับในการไถนะครับผม กะ ไถบ่ได้งามอิหยังดอกครับ กะพอได้ใช้ได้ ซื่อๆแหละครับผม กะร่องกลางผมก็เก็บนะครับผม เก็บเพื่อบ่ให้มันลึกนะครับกะเก็บ ไปกลับนะครับ ไถลงนิดหน่อยนะครับ เพื่อเป็นการถมร่องกลางนะครับผมบ่ให้มันมีร่องกลางนะครับ กะสิประมาณนี้นะครับ ผลงานครับผม กะแปลงนี้กะ9 ไร่ครับผม แต่ว่าผมกะไถไปเนี่ยแล้วครับคอยทยอยไถนะครับ เพราะว่ามันใหญ่บ่ทันกันครับปอเทืองนะครับ ไถกบปอเทืองนะครับ ผม กะใส่ได้อยู่ครับ ผมไถผาน3นะครับของ B24 นะครับ กะ รถเจ้าของเองนะครับ กะเอามาใส่อเนกประสงค์นะครับ ผม กะเฮ็ดงานเล็กๆน้อยๆนะครับ ผม กะบ่ได้ไปรับจ้างไผครับใส่แตะของเจ้าของครับผม กะมื้อนี้ก็ได้มาไถนะครับ เป็นการเรียบร้อยนะครับให้ชมผลงานครับผม กะเรียบดีอยู่ครับผมบางหมองก็เป็นคลื่นครับเพราะว่ามันมีขี้หินนะครับผม มันอาจจะ สาดบ่สม่ำเสมอครับเพราะว่ามันเตะหินก่อนนะครับ ก็เป็นหลุมเป็นหยังเนี่ยครับแต่ว่า ก็เป็น ที่น่าพอใจครับ ใส่ได้เลยครับผม นี่ครับอัน ซุ่มมัน บ่ค่อยมีหินก็จะเรียบจังซี่ครับผมจะเนียนจังซี่เลยครับผม ผาน3ครับ ตรงที่ไถบ่ได้ ช่วงนั้นมันจะเป็น ร่องนะครับผมรถเล็กมันไถบ่ได้ครับเพราะว่ารถมันจะขว่ำนะครับผมมันเป็นร่องน้ำนะครับผมร่องน้ำลึกผมก็บ่กล้าเสี่ยงนะครับเพราะว่ารถเล็กมันจะขว่ำไวกว่ารถปกตินะครับผม ต้องใช้ฝีมือเนี่ยนะครับสำหรับการขับรถเล็กนะครับ ถ้ารถใหญ่ไปได้ครับผมแต่ว่ารถน้อยมันไปบ่ได้ครับมันจะขว่ำนะครับผม มันตะแคงนะครับรถน้อยนะครับ ผู้ใดเคยขับรถน้อยจะรู้ครับว่าการขับรถน้อยนี่ยากกว่ารถใหญ่นะครับ เพราะว่าฐานล้อมันจะแคบกว่านะครับมันโค้งเคงได้ง่ายกว่านะครับผมการทรงตัวมันจะอาจบ่ดีส่ำรถใหญ่นะครับ กะ ติชมกันได้ครับผมสำหรับผลงานนะครับผม กะมาไถแล้วก็มาถ่ายให้ FC ได้เบิ่งครับ ว่ามันไถได้อยู่นะครับผาน3นะครับบางคน ซื้อมาแล้วว่าเอ้าไถบ่ได้จังสั้นจังซี่ครับแต่ว่ารถผมไถได้ครับผม ผาน3ครับผม ใบ20 นิ้วนะครับ DP 203นะครับ B นะครับ ตัวนี้นะครับ รถผมนี่ แต่งอิหยังเป็นแน่นะครับ จังไถได้นะครับ ปกติถ้าบ่มีสปริงนะครับ รถผมจะไถอยู่ประมาณ M3 นะครับ ถึงไฮ 1นะครับผม ถ้าปกตินะครับ แต่ว่าผมใส่สปริงนะครับผม ใส่สปริงกาวาน่ามาซอยนะครับ ผมไถไฮ 2ไปเลยครับ เร็วกว่าครับผม ไถดีกว่านะครับ งานจบเร็วนะครับผม ไถไฮ 2นะครับ ครับผม มื้อนี้ก็บ่มีหยังหลายครับ ถ่าย FC ได้เบิ่งครับบรรยากาศนะครับ การไถไฮ่ซื่อครับผม กะเรียบร้อยนะครับ อันนี้ไถกลบปอเทืองซื่อๆนะครับ ให้มันเป็นปุ๋ยนะครับผม เพื่อจะปลูกอ้อยในเดือนตุลาที่จะถึงนี้นะครับผม ครับผม ก็ฝากไว้นำแหน่เด้อครับ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้ช่องนิกกี้ Family นำนะครับ สำหรับมื้อนี้ครับ ต้องขอตัวลากันไปก่อนครับ แล้วพบกันใหม่ครับในคลิปหน้าครับ สวัสดีครับ